ข้าวเหนียวก็เบิ้ลฮอดสองถุงพุ่นน่ะ เป็นจั่งใดเป็นมืดๆหรือแจ้ง ข้าวเหนียวก็เบิ้ลฮอดสองถุงพุ่นน่ะ เป็นจั่งใดเป็นมืดๆหรือแจ้ง ก้างก็กรอบไปนำกัน ข้าวเหนียวก็เบิ้ลฮอดสองถุงพุ่นน่ะ เป็นจั่งใดเป็นมืดๆหรือแจ้งทอด ไฟ ไฟตรงหัว แซ่บแซ่บ ก้างก็กรอบไปนำกัน เด้อข้าวเหนียว เราหิวข้าว รอบ่ได้แล้ว แกงเห็ด เห็นไหม บักใหญ่บักโต เด้อข้าวเหนียว เราหิวข้าว รอบ่ได้แล้ว แกงเห็ด ต้ม ส่ำนี้ล่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้าที่รับทอด ไฟ ไฟตรงหัวเด้อข้าวเหนียว เราหิวข้าว รอบ่ได้แล้ว แกงเห็ด มาเด้อกินข้าว ปลาสองตัว สองตัวยี่สิบตัวละสิบบาท แซ่บ สองห้าบาท ปลา แซ่บ สองห้าบาท ปลา แซ่บแซ่บ แซ่บ สองห้าบาท ปลาบ้าง บักใหญ่บักโต ใส่น้ำเต้าหู้พร้อม ข้าวเช้าหกโมงแต่ว่าหิวข้าว เปิดแกงเห็ดสักก่อนหอมหุยๆเนาะคนหิว ข้าวเหนียวก็เบิ้ลฮอดสองถุงพุ่นน่ะ เป็นจั่งใดเป็นมืดๆหรือแจ้งๆหรือแม่นคนแหล่คนดำ นี่ปลาทอด ปลานิลทอด ง่ายๆ อืม เบิดคืนบ่ได้กินหยัง เมื่อยแหล่กินแต่น้ำตัว โอ้ ปลานิลทอดพี่น้อง ก้างก็กรอบไปนำกัน ใส่น้ำเต้าหู้พร้อม ข้าวเช้าหกโมงแต่ว่าหิวข้าว เปิดแกงเห็ดสักก่อนหอมหุยๆเนาะคนหิวแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเพิ่นว่า ซื้อเพิ่นบ่ได้เฮ็ดกินเอง กินแบบบ้านๆเนาะ อืม ต้นละไม้ส้ม เบิดคืนบ่ได้กินหยัง เมื่อยแหล่กินแต่น้ำตัว โอ้หอมแต่แกงเห็ดก็ได้ซื้อเพิ่นพี่น้องเอ้ย โอ้หอมหอมหอมส้ม ข้าวเหนียวก็เบิ้ลฮอดสองถุงพุ่นน่ะ เป็นจั่งใดเป็นมืดๆหรือแจ้งแซ่บ สองห้าบาท ปลา ง่ายๆ อืม ใส่น้ำเต้าหู้พร้อม ข้าวเช้าหกโมงแต่ว่าหิวข้าว เปิดแกงเห็ดสักก่อนหอมหุยๆเนาะคนหิว สองตัว ยิ้ม เรียบ <laughs> เลียมือพร้อม เป็นจั่งใดเป็นจั่งใดคือเป็นสีมืดมืด ส่ำนี้ล่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้าที่รับ รอหยังแล้วหิวข้าวแรง กินข้าวซะก่อน ไปแกงเห็ดมา ทอด ไฟ ไฟตรงหัวหอมแต่แกงเห็ดก็ได้ซื้อเพิ่นพี่น้องเอ้ย โอ้ยหอมหอมหอม แซ่บ ของห้าบาท ปลา ง่ายง่าย อืม ปลาสองตัว สองตัวยี่สิบตัวละสิบบาท สวัสดีจ้าออกกามาวังหันแล้วจ้าพี่น้องโอ้หิวข้าวหิวข้าว รอหยังแล้ว ส่ำนี้ล่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้าที่รับ แกงคือมันคนแหล่คนดำ นี่ปลาทอด ปลานิ่นทอด เกงก็ มา บักใหญ่บักโต อืม อืมข้าวติดมือ แซ่บ ของห้าบาท ปลาทอด ไฟ ไฟตรงหัว เบิดคืนบ่ได้กินหยัง เมื่อยไอ้แหล่กินแต่น้ำตัว โอ้สองตัว ยิ้ม เรียบ <laughs> เลียมือพร้อม เป็นจั่งใดเป็นจั่งใดคือเป็นสีมืดมืดหอมแต่แกงเห็ดก็ได้ซื้อเพิ่นพี่น้องเอ้ย โอ้ยหอมหอมหอมทอด ไฟ ไฟตรงหัว แซ่บแซ่บ เด้อข้าวเหนียว เราหิวข้าว รอบ่ได้แล้ว แกงเห็ด แกงหน่อไม้ใส่เห็ดถุงละยี่สิบ ทอด ไฟ ไฟตรงหัว รอหยังแล้วหิวข้าวแรง กินข้าวซะก่อน ไปแกงเห็ดมา แจ้งคือแม่นคนแหล่คนดำ นี่ปลาทอด ปลานิลทอด ง่ายง่าย อืม เป็นแบบบ้านๆเนาะ อืม